สถานการณ์ของ287นี่เป็นยังไงบ้างนะครับก็จะพบว่าเป็นการติดเชื้อในประเทศ278ตัวเลขกลับกันนิดหนึ่งนะครับติดเชื้อจากต่างประเทศที่เดินทางเข้ามาคือ9นะครับผมมีนโยบายให้เยียวยาไรายได้กับผู้ได้รับผลกระทบทุกกลุ่มอย่างครอบคอลุมดังเช่นที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นแรงงานนอกระบบอาชีพอิสระเกษตรกร ในเบื้องต้นได้ให้ไปพิจารณาวงเงินที่เหมาะสมอยู่ที่ประมาณสามพันทบาทต่อคนต่อเดือนเไปไ็นระยะเวลา2เดือนนะครับนะครับในเชิงงานสังเคราะห์โอเคหรือยังนะทุกอย่างมาตามยุทธศาสตร์ยุทธการ,รไวรัสพิจารณาประชาชนพ้นภัยนะครับการบริหารในสถานวิกฤตซึ่งหลักคิดแบบนี้มีประเทศไหนไปทําบ้างล่าสุดประเทศญี่ปุ่นประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับแล้วก็มาเลเซียก็ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาก็ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน เป็นหลักคิดของประเทศไหนในเชิงการบริหารในสถกกานวิกฤตเพื่อแก้ไขปัญหาโควิด <c oughs> 1 i เป็นหลักคิดของประเทศไทยทฤษฎีของประเทศไทยกลยุทธ์การบริหารของประเทศไทยซึ่งองค์การอนามัยโลกหรือ who ได้บอกให้ทั่วโลกให้นําหลักคิดของประเทศไทยไปใช้จนประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับหลักการบริหารในสถานวิกฤตในเฟสแรกนะครับจะต้องมีการประกาศสถานการฉุกเฉินนะครับแล้วก็มีการใช้พรกฉุกเฉินจากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการล็อกดาวน์ นะ r f e เคอร์อฟิวตามลำดับนะฮะในส่วนของการระบาดรอบที่2นะครับเราจะไม่ใช้วิธีการเหมือนเฟสหนึ่งนะครับเราจะใช้วิธีการยก,กระดับนะฮะจุดไหนติดโควิดก็แก้ทิมจุด สวัสดีครับมาพบก,กับผมเทิศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของโควิด -19 นะครับตกลงวัคซีนที่จากชินโนวัคซ,ซึ่งเป็นของจีนที่จะเอามาฉีดในประเทศไทยซึ่งปรากฏว่ามีการยกเลิกในบราซิลไปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นไทยก็สั่งมาตั้ง2ล้านโดส มาด่วนๆเลยชุดแรกมา2 0 0แสนโดสในเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็จะมาเพิ่มเติมรวมเป็นสล้านโดสมันเกิดอะไรขึ้นนะคาบ,บอกว่ามีคุณภาพเพียง60%เท่านั้นทำให้เกิดการหวาดวันในประเทศไทยกเดียวกันเรื่งของเงินเยียวยาการเตรียมพร้อมระยะสั้นกับการเรียนพร้อมระยะกลางรัฐบาลได้ทำอะไรไปบ้างไปฟังแถลงการของสมคซึ่งตัวเลขก็กำลังเพิ่มสูงขึ้นอย่างที่ผมเรียนไว นะครับแล้วก็การแถลงการเรื่องการเยียวยาซึ่งพลเอกประยุทธ์ในฐานะนายกรัฐมนตรีได้มีการแถลงการในเรื่องนี้ในสถานการณ์ของโลกครับ90ล้านคนนะครับในวันนี้ยังคงตัวเลขอยู่ที่ตรงนี้นะครับ90ล้าน689,000กว่าคนเพิ่มเติมขึ้นมา612,214นะครับแล้วก็มีเสียชีวิตไป8,836เป็น1ล้าน9 0 0กว่าคน อันนี้ก็เป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับก็ยังไม่ถึงหมื่นแต่ก็แตะหมื่นไปนะครับก็ทุกเกือบทุก,ท,กทุกวันสหรัฐอเมริกายังเป็นอันดับหนึ่งนะครับบราซิลอ๋อประธานโทษครับอินเดียบราซิลรัสเซียแล้วก็สหราชอาจักรนะครับไทยเรามาอยู่ที่อันดับ128นะครับวันนี้บวกเพิ่มที่249นะครับเดีย๋ยวนำเรียนในรายละเอียดอ๋อประธานโทษครับอของเมื่อวานนี้นะครับ วันนี้287นะครับเดี๋ยวนำเรียนอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็มาเลเซียยัง4หลักอยู่เลยนะครับ2,433เมียนมานี่555นะครับแล้วก็เกาหลีนี่ก็600กว่านะครับมาดูสถานการณ์ของ287นี่เป็นยังไงบ้างนะครับก็จะพบว่าเป็นการติดเชื้อในประเทศ278ตัวเลขกลับกันนิดหนึ่งนะครับติดเชื้อจากต่างประเทศที่เดินทางเข้ามาคือ9นะครับใน 287เนี่ยนะครับก็เป็นรายที่เกิดขึ้นจากการระบบการเฝ้าระวังแล้วก็เข้ามารับการรักษาบริการในโรงพยาบาล153แล้วก็ไปตรวจเชิงรึกลุกในชุมชนคือ active case finding เนี่ย125แล้วก็เป็น sq มาที่9นะครับไม่มีเสียชีวิตเพิ่มเป็นข่าวดีที่เราพยายามที่จะต้อง รักษาชีวิตกันไว้นะครับในตอนนี้นมาตรการเศรษฐกิจเพื่อจะบรรเทาผลกระทบจากโควิดสิบเก้ารอบใหม่นะครับเรื่องแรกที่จะตี้ทราบก็คือมาตรการลดค่าใช้จ่ายประชาชนนะครับค่าไฟผมได้ตัดสินใจร่วมคณะรัฐมนตรีให้มีส่วนลดค่าไฟฟ้าเป็นระยะเวลาสองเดือนนะครับตามใบแจ้งนี้เดือนกุมภาพันธ์และมีนาคมหกสี่สำหรับบ้านที่อยู่อาศัยหากใช้ไฟฟ้าไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยต่อเดือนให้ใช้ไฟฟ้าฟรีนะครับเก้าสิบหน่วยแรก หากใช้ไฟฟ้าเกิน150หน่วยต่อเดือนให้โวนลดค่าไฟฟ้าตามที่เงื่อนไขกำหนดซึ่งทันนี้ในเรื่องนี้กระทรวงกรงงานจะชี้แจงละเอียดต่อไปนะครับสำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทกิจการขนาดเล็กทั้งนี้ไม่รวมส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจให้สิทธิ์ใช้ไฟฟ้าฟรี50หน่วยแรกนะครับเรื่องที่2ค่าน้าปราปาลดค่าน้ําประปาลงร้อยละ10นะครับเฉพาะบ้านที่อยู่อาศัยและกิจการขนาดเล็ก ไม่รวมส่วนราชการและราศศาัฐวิสาหกิจเป็นร,ยระยะเวลาสองเดือนตามใบแจ้งดีเดือนกุมภาพันธ์และมีนาคม2564นนะครับเรื่องที่3าเรื่องค่ายธเน็ตโดยความร่วมมือระหว่างกระทรวงดิจิตัลคอสต,อตอชอและผู้ประกอบการซึ่งผมสั่งการให้มีการไปหารือร่วมกันก็มีมติว่าเราจะเพิ่มความเร็วและความแรงของเดตบ้านมือถือแล้ว่าใช้จ่ายให้ผู้ใช้บริการได้สามารถใช้งานเนดตได้ดียิ่งขึ้น เพื่อสนุนการ work from home รวมทั้งการให้ประชาชนสามารถโหลดแอปพลิเคชันหมอชนะฟรีไม่คิดค่า Data เป็นระยะเวลาสามเดือนนะครับเรื่องต่อไปโครงการคนละครึ่งนะครับซึ่งก็จากการติดตามประเมินผลในการใช้จ่ายนะก็ยังยังเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเหลือประชาชนและทำให้เศรษฐกิจมันเดินหน้าไปได้ด้วยดีนะครับ ก็จะให้มีการเปิดลงทะเบียนใหม่ประมาณอีกประมาณ1ล้านสิทธิ์ประมาณปลายเดือนบัคกัลลคบมีีนะครับในเรื่องอื่นนั้นผมมีนโยบายให้เยียวยาไรายได้กับผู้ได้รับผลกระทบทุกกลุ่มอย่างครอบคลุมดังเช่นที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นแรงงานนอกระบบอาชีพอิสระเกษตรกรในเบื้องต้นได้ให้ไปพิจารณาวงเงินที่เหมาะสมอยู่ที่ประมาณสามพันท่ารบาทต่อคนต่อเดือนเปไ็นระยะเวลา2เดือนนะครับ ตอนนี้ก็ได้สั่งการให้กระทรวงการคลังเร่งนาเสนอคณะรัฐมนตรีพารณาในสัปดาห์หน้าโดยคำนึงถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่เกิดข,ขึ้นในปัจจุบันและแน,นวโน้มกกในอนาคตนะครับวันนี้ก็ขอแค่2เดือนก่อนนะครับในเรื่องของการดําเนินการช่วยเหลือผู้ประกอบการและประชาชนทั่วไปปัจจุบันสินเชื่อดอก,ดอกเบี้ยต่าเพื่อเสริมสภาพคล่องของทางการของรัฐยังมีวงเงินเหลืออยู่นะครับ ประมาณสองแสกว่าล้านนะครับแล้วก็ได้ให้กระทรวงการคลังประสา,ธานธนาคารแประเทศไทยช่วยเหลือในเรื่องของหนี้สินและเสริมสภาพคล่องให้ผู้ประกอบการและประชาชนโดยเร็วนะครับเช่นสินเชื่อทางการอมสิน1,000 0ถึง1น0 0บาทต่อรายอัตราดอกเบี้ยต่ำ0.1 1ถึง0.35ต่อเดือนนะครับอันนี้ก็มีการหารือกัน ทังในส่วนของทางประเทศไทยทางการรัฐและางการพณิธ์ด้วยนะครับว่าจะทํางไงกันต่อไปคือเราก็เปิดโอกาสให้กับภาคชนสามารถนําเข้าได้เมื่อมีการรับรองมาตรฐานยอแล้วนะครับทั้งของต่างประเทศเองและของไทยด้วยถ้าได้รับจากต่างประเทศมันคงไม่มีหามากนักนะครับเราก็สามารถที่จะนํามาผ่านยอของเราได้นะครับถ้ายังไม่ไม่ได้ก็ต้องดำเนินการให้มันถูกต้องนะฮะอันนี้ก็เป็นห่วงด้วยความเสี่ยง ยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 กำลังเพิ่มสูงขึ้นฮนะก่อนวันที่14นะครับมกราคมพุทธศักราช2563ยอดตัวเลขผู้ติดเชื้อนะครับก็จะพีคสุดาราวประมาณวันที่14ถึงวันที่23นะครับเดือนอะไรเดือนมกราคมพุทธศักราช2563ทำไมเป็นแบบนี้นะครับผมเคยเรียนย้ำในเชิงสศติไว้ตั้งแต่วันที่13 19 20 25นะครับ เดือนธันวาคมพุทธศักราช2563นะครับไปธรรมาชาติไปการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากคนที่มีชื่อเสียงและการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองจะเกิดขึ้นความวุ่นวายทางการเมืองจะเกิดขึ้นนะครับและก็เรียนยําว่าในช่วงคริสต์มาสและในช่วงเค้าดาวหรือปีใหม่เนี่ยจะทำให้เกิดการแพร่พระรบาดโควิด -19 เพราะรัฐบาลไม่ประกาศให้าจากศูนย์กลางนะครับให้เอกชนนะครับยุติการจัดเค้าดาว ก็ปรากฏว่าตั้งแต่เขาดาวไปจนมาเป็นที่มาของการติดโควิด19แรงงานต่างด้าวก็แห่เข้ามายังประเทศไทยนะครับบ่อนคาสิโ,น,โกกน,น,กน,นก็เกิดขึ้นบ่อนการพนันก็เกิดขึ้นบางคนก็บอกว่าไปตั้งก็สังเกตว่าต้นตอของมันเนี่ยมันมาจากบ่อนการพน,นันและแรงงานต่างด้าวที่เจ้าที่ทุจริตความจริงไม่ใช่นะฮะ ต้นตอของมันในเชิงสถิติผมบอกล่วงหน้าไปย้อนดูอะไรผมบอกล่วงหน้าไวไ้เลยวันที่นี่วันที่นี่วันที่นี่เว้ลานี่นีน่ผมบอกล่วงหน้านะผมไม่ใช่มาบอกย้อนหลังผมบอกล่วงหน้านะนะครับแล้วผมบอก pumped, ต้นต่อมาจากช่วงคริสต์มาสต้นเหตุหรือต้นตอ่อนะครับมาจากช่วงเขาดาวคือก,การรวมคนของคนหมู่มากนั่นคือตัวแปรต้นจากตัวแปรต้นที่เหลือก็แรงงานต่างด้าวแห่เข้ามาเพราะมีการจ้างงานในช่วงคริสต์มาสหรือปีใหม่เพิ่มมากขึ้น เขาก็แห่เข้ามากันก็เอาโรคเข้ามาด้วยเทศกาลนะครับฉลองปีใหม่การจัดสถานบริการในช่วงปีใหม่ซึ่งตามกฎหมายสถานบริการพุทธศักราช2557แก้ไขเพิ่มเติมในปีพุทธศักราชส5 5 1นาะครับสามารถเปิดสถานบริการด้วยช่วงข้ามคืนวันใหม่ได้ในช่วงวันที่31ถึงวันที่1นะครับซึ่งผมบอกแล้วว่าจะต้องยุติโดยคําสั่งกลางแต่น้าบานไม่ทาแล้วผมบอกว่ามันจะเป็นศูนย์กลางการแพร่ระบาด ก็ปรากฏว่าช่วงเขาดาวกลับกลายเป็นนะครับต้นเหตุของการแพร่ระบาดโควิด -19 จากวันนั้นตราบจนถึงวันนี้ซึ่งจะต้องใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่4 4วันนะครับบอลการ,รมานานที่เกิดขึ้นไปบริจาคสิ่งของให้กับเด็กในช่วงวันเด็กที่เขาหยุดห้ามให้ไปกระทรวงสาธาธิการให้ใหไปก็ไปกันอีกทําให้นะครับ การคุมสถานการณ์โควิด1 i จะอยู่ในระหว่างวันที่14ม่มากกวรจะจบและพีคสูงสุดแล้วจากนั้นก็ไม่เกิน23นะเพราะว่าบ่อนคาสิโนบ่อนการพน,นันไม่ว่าจะเป็นเรื่องผับเรื่องบาร์ไม่ว่าจะไปเป็นบริจาคของตามจุดต่างๆจึงเป็นปัญหาที่ต้องยืดเวลาออกไปซึ่งผมบอกล่วงหน้านะไม่ได้ไม่บอกล่วงหน้าผมบอกล่วงหน้านี้มาก่อนนะส่วนใครเข้าใจผิด บอกว่าต้นตอมันมาจากบ่อนการพาน,นันต้นต่อมาจากการทุจริตของทางเจ้าหน้าที่ต้นต่อมาจากสถานบริการไม่ใช่สิ่งนั้นตามหลักวิชาการในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองเรียกว่าตัวแปรตามตัวแปรต้นคือการรวมคนของคนหมู่มากนะฮะบ่อนการพาน,นันเนี่ยมันจะเล่นกันทุกปีนะ,ะในช่วงเทศกาลจะเล่นกันหนักเลยเฉพาะต้นปีกับท้ายปีมันจะเล่นกันหนักเลยคนไทยมันฉลองทุกจุดนะ แต่ผมเรียนย้ำว่าจะแก้ไขปัญหาบอนการพนันเนี่ยต้องทําให้ถูกต้องตามกฎหมายทาไม่ถูกต้องไม่ได้นะครับมันต้องทําให้เหมือนประเทศอื่นเขาทาถูกต้องหมดอ่ะนะขึ้นทะเบียนนี่มันถูกต้องจะรู้ว่าใครอยู่ที่ไหนยังไงใครเป็นเจ้าของวงจรปิดมันอยู่ไม่ใช่เป็นข่าวว่าวงจรผิดหายอะไรมันไม่ถูกนะครับไม่ได้พูดภาษาผน,นุนนะสับสูนในสิ่งที่ผิดต้องทําให้มันถูกต้องนะครับนี่คือสิ่งที่ผมเรียนไว้ล่วงหน้า ตอนนี้การเยียวยารัฐบาลก็ให้การเยียวยาแล้วนะครับก็ลดค่าน้ำข่าวไฟ2เดือนนะครับก็จ่าย3,500บาทนะครับแล้วก็เป็นเวลา2เดือนแล้วก็ไปเร่งวัคซีนนอกจากนี้พลเอกประยุทธ์ก็ยังวางแผนเรื่องก็ประมาณปี2 5 5 5 6 5ร5นะครับเพื่อที่จะเยียวยาและฟื้นฟูสภาวะเศรษฐกิจ เยียวยาและฟื้นฟูสภาวะเศรษฐกิจซึ่งอย่างที่ผมเรียนไว้หลักที่เราแก้ไขปัญหาสถานการณ์ตอนนี้ก็เรียกว่าหลักการแก้ไขปัญหาสถานการณ์วิกฤตนะครับป้องปรามเยียวยาฟื้นฟูอยู่บนยุทธการไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยนะครับแล้วก็เข้าสู่เฟสที่2นะครับเข้าสู่เก็บเกี่ยวคือการเลือกตั้งท้องถิน่นจากนั้นนะ ก็เข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่าการฟื้นฟูเศรษฐกิจและก็การปฏิรูปประเทศนะตอนนี้ก็เขาก็เตรียมการล่วงหน้าไว้หมดแล้วเขาวางระยะสั้นกับระยะกลางไว้แล้วนะครับเตรียมอะไรงบประมาณนะครับโดยภาพรวมสถานการณ์โควิด -19 เป็นอย่างไรบ้างตัวเลขโควิด -19 หลังจากที่จาก200กว่าขึ้นมา300กว่าขึ้นมา700กว่าแล้วก็ลงไป300กว่าแล้วก็ขึ้นมา2ลงไป200 200เสร็จขึ้นมา240มา2วันล้ว40กว่ามา2วันโดยส่วนใหญ่ ก็ <G ül üş> มาจากตรวจค้นตรวจสอบแนวรุกนะครับพอการตรวจสอบแนวรุกสิ่งที่ตามมาก็คือว่าส่งผลทําให้ประชาชนเนี่ยนะครับถูกตรวจสอบมากขึ้นไม่ว่าชาวเขาชาวเราต่างด้าวหรือคนไทยนะฮะทำให้ยอดผู้ติดเชือ้อโควิด1 9โดยรวมเนี่ยหมื่นกว่าแต่ตายยังคงที่อยู่ไม่มีตัวเลขเพิ่มขึ้นนะครับในเชิงงานสังเคราะห์อโอเคหรือ,อยังทุกอย่างมาตามยุทธศาสตร์ ยุทธการไวรัสพิศประชาชนพ้นภัยนะครับการบริหารในสถานวิกฤตซึ่งหลักคิดแบบนี้มีประเทศไหนไปทําบ้างล่าสุดประเทศญี่ปุ่นประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับแล้วก็มาเลเซียก็ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาก็ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเป็นหลักคิดของประเทศไหนในเชิงการบริหารในสถานวิกฤตเพื่อแก้ไขปัญหาโควิด1 i เป็นหลักคิดของประเทศไทยทฤษฎีของประเทศไทยกลยุทธ์การบริหารของประเทศไทยซึ่งองค์การอนามัยโลกหรือหู ได้บอกให้ทั่วโลกให้นําหลักคิดของประเทศไทยไปใช้จนประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับหลักการบริหารในสถานการณ์วิกฤตในเฟสแรกนะครับจะต้องมีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับแล้วก็มีการใช้พรกรฉุกเฉินจากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการล็อกดาวน์นะครอฟิวตาลําดับนะฮะในส่วนของการระบาดรอบที่สองนะครับเราจะไม่ใช้วิธีการเหมือนเฟสหนึ่งนะครับเราจะใช้วิธีการยกระดับนะฮะ จุดไหนติดโควิดก็แก้ทิมจุดจุดเสร็จหมู่บ้านหมู่บ้านอำเภออำเภอจังหวัดจังหวัดประเทศก็คอ่อยค่อยค่อยคยคันยกระดับยกระดับยกระดับเพื่ออะไรเพื่อให้เกิดความเสียหายน้อยที่สุดเพื่ออะไรเพื่อให้สร้างจิตสำนึกให้มากที่สุดนะครับเพราะอะไรมันใกล้กับวัคซีนจะมาก่อนหน้านี้วัคซีนไม่มีแนวโน้มจะมาไงคราวนี้มันวัคซีนจะมาในประเทศอื่นทั่วโลกมันเป็นยังไงติดกันเฟดสโดยส่วนใหญ่ในจีนตอนนี้ก็ประกาศล็อกดาวน์อีกรอบหนึ่ง ก็ปิดเหมือนที่ประเทศไทยทำปิดมาปิดเลยนะครับเพราะว่าการแพร่ระบาดกำลังกระจายตัวในจีนอีกะระลอกหนึ่งเป็นะระลอกที่4นะครับประเทศอื่นๆเขาติดกัน3ะระลอกเป็นส่วนใหญ่ในจีนมาแล้วละระลอกที่4มาแล้วในสหรัฐอเมริกาติดเป็น10ะระลอกแล้วเอาไมา่อยู่ตอนนี้นะครับตายกันหลายแสนคนในสหรัฐอเมริกาแล้วก็ติดเชื้อนะครับ ในอินเดียมากกว่า10ล้านคนตอนนี้เขาก็หวังพึ่งวัคซีนอย่างเดียวเขาคุมสถานการณ์แกไม่ได้มันลามไปไปหมดไทยในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองเราจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ถ้าไม่มีตัวแปรอย่างอื่นเข้ามานะผมย้ํานะถ้าไม่มีตัวแปรอย่างอื่นเข้ามาเราจะควบคุมสถานการณ์ได้ภายในเดือนมก,กราคมพุทธศักราช2564ประมาณสิ้นเดือนจากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการเยียวยาและฟื้นฟูร่วมกันนะครับ คืออะไรฮะโครงการคนละครึ่งนะฮะการเยียวยาเรื่องของดอกเบีย้ยค่าน้ําค่าไฟสามพันหะ้าสำหรับพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากคําสั่งของรัฐบาลก็จ่ายนะครับเพื่อที่จะเรียกว่าเป็นการเยียวยาประชาชนและเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูนในช่วงเวลาเดียวกันคือกลยุทธ์ในชุดแรกกับกลยุทธ์ในชุดสอง 2, มันต่างกันนะครับเราปรับสถานก,การณ์ที่รูปแบบที่แตกต่างกันนะครับถามว่าประเทศไทยในโลกทําแบบหลัก ในเฟสที่2ที่เราทําอยู่ตอนนี้ไม่มีที่ไหนในโลกทําเพราะอะไรเราเป็นต้นคิดเราเป็นต้นแบบนะครับสถานโดยรวมสถานการณ์เศรษฐกิจของประเทศไทยจึงไม่หนักสังเกตไหมมันจะไม่หนักเหมือนเฟสแรกนะครับในเฟสแรกเนี่ยที่เราทํามาก่อนในช่วงการแพร่ระบาดประมาณเดือนเมษายนเนี่ยมันหนักมากหนักกว่าปี2540หรือฟองสบู่แตกแต่ถามว่าคราวนี้ในการเกิดการแพร่ระบาดครั้งนี้มีคนถามผมว่าฟองสบู่มันจะแตกไหมไม่แตก ไม่แตกเพราะอะไรนะครับไม่แตกเพราะเราทําโครงสร้างพื้นฐานนะครับเรื่องของหนี้บุคคลหนี้ครัวเรือนไว้แล้วนะครับไม่ว่าจะเก็นการจะไม่ว่าจะเป็นการให้กู้ยืมนะครับจะมาล้มบนฟุงเหมือนฟุกไม่มีละสถาบันการเงินจะไม่ล้มสังเกตไหมัมันจะเบาจะไม่หนักเหมือนแต่เดิมนะเพราะทุกอย่างมีการเตรียมพร้อมไว้ธนาคารแห่งประเทศไทยได้มีการวางมาตรการต่างๆเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เหมือนปี40อีก ทำให้สถานการณ์สภาวะเศรษฐกิจในปีพุทธศักราช2563ถือว่าหนักนะแต่ยังดีกว่าปี2540แต่40เนี่ยมันเกิดขึ้นทั้งโลกไงเกิด40มันเกิดขึ้นเฉพาะในเอเชียไทยสิงคโปร์นะฮะแล้วก็ฮ่องกงแต่คราวนี้มันเกิดขึ้นทั่วโลกเลยผลกระทบมันก็เลยเป็นวงกว้างต้องใช้เวลาแต่อย่างไรก็ตามในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองวันนี้รัฐบาลของบรเษกประยุทธ์ทำมาถูกทางแล้ว และก็ประเทศไทยจะเป็นประเทศแรกในโลกที่จะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ที่ยังคงยืนความเป็นหนึ่งของโลกในการแก้ไขปัญหาสถานการณ์โควิด -19 ที่เราใช้หลักคิดของเราเองกระบวนการทางความคิดของเราเองทฤษฎีทางการเมืองของเราเองซึ่งตอนนี้โดยรวมสถานการณ์เราดีขึ้นมากนะครับเรื่องสังคมเศรษฐกิจฐฐฐน,นะครับแล้วก็การลงทุนนะครับแน่นอนฮะการท่องเที่ยวด้วย ถ้าเราสามารถแก้เฟสนี้ได้นะครับประสบความสําเร็จในการแพร่ระบาดล้อลอกใหม่หรือลอกที่2เนี่ยถ้าประสบความสําเร็จทั้งการท่องเที่ยวทั้งการลงทุนคนจะแห่เข้ามาอย่างมาโหและทึกเลยทีเดียวนะครับหลังจากที่วัคซีนโควิด1 i d 1 9ฉีดให้กับประชาคมโลกซึ่งมีมากกว่า7,000ล้านคนทั่วโลกขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี กับคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทสศักดิ์จิตกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะนึกถึงนิดนึงตลอด70ปีของรัชการที่เกาที่ผ่านมานี่และลึกถึงท่านหน่อยว่าท่านเริ่มยังไงท่านทำอะไรมาบ้างแลวท่านทำอะไรมาเพราะอะไรแล้วมีผลอะไรดีกับชาติบ้านเมืองบ้าง ลองนึกถึงพระองค์ท่านรละการเพิ่งจบไปเนี่ยเราอยู่ได้ทุกวันเนี่ยเพอาราชการของพระองค์ท่านด้วยใช่หรือไม่นี่เรื่องจริงเราเป็นลูกท่านเราก็ได้รับการสั่งสอนมาตั้งแต่เป็นเด็กตั้งแต่เป็นวัยรุ่นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาท่านกระดึงกลับเข้ามาเข้าทางการเรียนท่ากนกระจัดให้ออก็มาคิด จำนึกที่ท่านสั่งสอนมาไม่งัน้นก็อาจจะตกช่อตกครูไปแล้วก็ได้เพราะฉะนั้นเรามีโอกาสที่จะตั้งใจเราเรียนหางานที่ดีทําประโยชน์ต่อประเทศชาติต่อส่วนรวมทําประโยชน์ต่อส่วนรวมไม่จำเป็นต้องไป็นทหารไม่จำเป็นต้องเปข้า,ารารชาการทําอะไรให้เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมให้เพื่อนร่วม ชาติของเราร่วมสังคมของเรามีความสุขอะไรที่มันไม่ค่อยดีหรือคิดว่าไม่ค่อยดีก็ดูพิจารณาว่าถ้าเห็นว่ามันไม่ดีก็ละเวน้นอะไรที่เห็นว่าดีเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมก็ปฏิบัติ